พร้อมนะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2 Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้ได้เวลาที่จะมารีวิว EP ที่ 2 ต่อเนื่องกับจาก EP ที่ 1 นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ Nike Zoom Mercurial Vapor 16 คู่สีส้ม สีพิเศษคู่นี้นะครับ EP ที่แล้วนะครับ EP ที่ 1 ผม รีวิว ตัว upper ตัว รองเท้าสีของเจ้าตัวรองเท้านะครับ ชุดพื้นต่างๆนะครับ รีวิวลักษณะตัวรองเท้าต่างๆ ให้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ใครที่อยากจะดูรีวิวตัว upper อยากสนใจที่อยากจะสั่งซื้อ แต่อยากจะดูรีวิวก่อนเข้าไปดูได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เข้าไปแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันนะครับ เวลามีรองเท้าคู่ไหนเข้ามารีวิว จะได้มีการอัปเดตแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆได้รับทราบนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ สวยไหม บอกได้เลยนะว่าสวยงามมากๆสำหรับเจ้าตัวรองเท้าสีนี้นะ Nike Zoom Mercurial Vapor 16 คู่สีส้มคู่นี้นะครับ บอกได้เลยนะว่า สวยจริงๆ สีส้มๆแบบนี้นะ โลโก้สีเหลืองมะนาว แล้วอยู่ในสนามหญ้าสีเขียวแบบนี้นะ โอ้โห บอกได้เลยว่าสีสัน จี๊ดแสบตามากๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองรีวิวเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะ มา ค่อนข้างที่จะหลายสีพอสมควรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่สวมใส่ง่าย แล้วก็คนหน้าเท้าบานใส่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเท้าผมนี่เท้าผม ประมาณนี้นะครับเนี่ยหน้าเท้าจะประมาณนี้ พูดง่ายๆคือเท้าผมอะ ใหญ่กว่ารองเท้าด้วยซ้ำนะครับ แต่ผมเองก็ใส่รองเท้ารุ่นนี้เตะบอลอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ ก็รองเท้า MV16 นะครับขอเรียกย่อๆก็แล้วกันนะว่า MV16 ตัวนี้ทำออกมา คนหน้าเท้าบานใส่ได้นะครับใส่ได้ เพราะว่าผมเองก็ใส่เองจริงๆนะครับใส่เล่นเองจริงๆด้วยไม่ใช่แค่ใส่รีวิวนะใส่เตะเล่นจริงๆก็ใส่อยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาสวมใส่ให้ดูกันว่าเจ้าตัวสีส้มตัวนี้นะ ใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นก็ขยับเชือกรองเท้าออกก่อนนะครับ ขยับเชือกรองเท้าออกนะครับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้จะมี รูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด 6 คู่นะครับ จะมีรูเข้าแล้วก็รูออกนะครับ สลับฟันปลากันไปนะครับ ข้างละ 2 รูนะครับ ก็ขยับเชือกรองเท้าออกนะครับ ไซส์ที่ผมนำมารีวิวสวมใส่ตอนนี้ก็เป็น US 8 UK 7 แล้วก็ EUR 41 นะครับ CN 260 นะครับ ก็คือเบอร์ 41 นั่นเองนะครับ ก็ใส่เลยนะครับ ขยับเชือกรองเท้าแล้วก็ใส่ นี่ ถ้าเราใส่แล้วลงล็อกนะ แค่ใส่มือเดียวมันก็ใส่ได้ ถ้าจับแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไป เห็นไหม ไม่ได้ใส่ลำบากอะไรใด ๆ เลยนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ขยับเชือกรองเท้าออกก่อน ขยับเชือกรองเท้าออกทั้งสองข้างนะครับ จะได้สวมใส่ง่าย ๆนะครับทำไมไม่ขยับมาเลย มีคนถามว่าทำไมต้องมาขยับเอาให้เห็น ก็ที่อยากก็เพื่อจะให้ถามนั่นแหละครับ ว่าทำไมต้องถามผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็อยากใส่ให้เห็นเป็น feeling ว่าให้ใส่จริง ๆ แบบนี้นะเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ไม่ได้ใส่ลำบากหรือว่าใส่ยากอะไรนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับรุ่นเก่าๆเมื่อก่อนนะ พวก MV 10 13 MV 14อะไรเงี้ยเออไอพวกนั้นใส่ยากนิดนึง แต่ก็ไม่ถือว่ายากมากมายนะครับ นี่ หลังจากผูกเชือกรองเท้าแล้วนะครับ เชือกรองเท้าจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ จริง ๆ สายตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ดึง ไม่ได้ดึงจนรัดแน่นเท่าไหร่นะดึงแค่พอสมควรเท่านั้นเองเดี๋ยวข้างนี้ผมจะดึงแน่นๆให้ดู ว่าถ้าผูกเชือกรองเท้าแล้วมันจะเหลือเชือกรองเท้าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ จริงๆรองเท้ารุ่นนี้นะจากที่เคยใส่มานะครับ ก็เชือกรองเท้าเมื่อผูกแล้วจริง ๆ ก็ไม่ได้เหลือเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ผูกเชือกรองเท้าแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับข้างนี้ผมดึงแน่นนะอีกข้างหนึ่งไม่ค่อยได้ดึงเท่าไหร่นะครับนี่จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเชือกรองเท้านะครับ เชือกรองเท้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรองเท้าเลยนะครับ ความรู้สึกแรกที่ใส่ กระชับพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ ผมเองหลายๆคนทราบอยู่แล้วว่าใส่รองเท้าเบอร์ 41 นะครับ ก็สวมใส่ตรงๆไซส์ได้เลย ใครที่สนใจอยากได้รองเท้า MV16 ไม่ว่าจะเป็นสีไหนนะครับ ขอให้เป็น MV16 นะ ก็มีข้อแนะนำว่าถ้าอยากจะซื้อแนะนำให้ซื้อตรงตรงไซส์นะครับ ใส่ 41 สั่งเบอร์ 41 ใส่ 42 สั่งเบอร์ 42 ใส่เบอร์ 45 ก็สั่งเบอร์ 45 เท่านั้นเองนะครับหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะครับ ตัวรองเท้าก็กระชับนะครับ กระชับเข้ากับรูปเท้าทั้งหมดเลยนะครับไม่มีส่วนไหนที่อึดอัดใดๆเลยนะครับ นี่ ด้านหน้าเท้านะครับ ด้านหน้าเท้าปลายเท้าเหลืออยู่ประมาณ ปลายนิ้วชี้นะครับประมาณปลายนิ้วชี้ประมาณนี้นะครับ ปลายเท้าเหลืออยู่ประมาณปลายนิ้วชี้แบบนี้นะครับ นี่ ประมาณปลายนิ้วชี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างเท้าด้านหน้าเท้าก็โอบกระชับทั้งหมดนะครับ นี่ ข้างเท้านะครับ โอบกระชับเท้าดีนะครับ บริเวณด้านส้นรองเท้านะครับนี่ ข้างเท้าด้านในนะครับ มีตัวอักษรเขียนคำว่า Nike เป็นตัวอักษรสีเขียวมะนาวนะครับ ก็อยู่รัดข้อประมาณนี้นะครับนี่ หลุดด้วย ก็รัดข้อประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่ นะครับ นี่ ก็รัดข้อพอดีเลยนะครับไม่ได้ ข้อเท้าก็ไม่ได้รู้สึกหลวมใดๆนะ อันนี้ก็คือบริเวณด้าน ข้อเท้านะครับจะอยู่ต่ำกว่าตาตุ่มลงมานะครับส่วนข้างเท้าด้านนอกก็จะอยู่บริเวณกึ่งกลางตาตุ่มเลยนะครับ กึ่งกลางตาตุ่มเลย ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ส้นรองเท้านะครับ นี่ ก็โอบกระชับดีนะครับก็โดยรวมแล้วใส่แล้วรู้สึกพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่า บีบรัดแน่นจนเกินไปนะครับก็คือใส่รองเท้าแล้ว พอดีเป๊ะเลยนะครับแต่ที่ชอบคือสีคือจี๊ดมากนะครับจี๊ดสวยจริงๆแล้วก็น้ำหนักจากที่สวมใส่ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักอะไรเลยนะครับน่าจะออกไปในทางค่อนข้างที่จะเบานิดๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเบามากนะแต่ตัว upper ด้านในนะครับค่อนข้างที่จะนุ่มเพราะว่าด้านในอย่างที่รู้กันว่ามันมีเทคโนโลยี Air Zoom อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมยืนให้ดูนี่ อย่างที่บอกไปว่าพื้นด้านในมีเทคโนโลยี Air Zoom นะครับซึ่งเมื่อเรายืนเราจะสัมผัสได้เลยว่า พื้นรองเท้ามันมีความนุ่มของเทคโนโลยี Air Zoom อยู่พอสมควรนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้าเท้าเท้าขวานะครับเท้าขวา เท้าขวาข้างเท้าด้านในนะครับนี่ ชุดพื้นปุ่มนะครับ เท้าขวา ข้างเท้าด้านนอกนะครับนี่ เท้าซ้าย เท้าซ้ายข้างเท้าด้านในนะครับ พื้นปุ่ม นะครับข้างเท้าด้านนอกเท้าซ้าย นี่ บริเวณส้นรองเท้านะครับ ชุดพื้นแล้วก็ปุ่มนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ รีวิว สวยงามจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะเนี่ยเห็นไหม สวยมากๆครับสวยสวยจริงๆ สีส้มจี๊ดจี๊ดแสบตาแบบนี้นะ อยู่ในสนามหญ้าสีเขียวนะ บอกอะไรเลยว่าสวยจริงๆนะครับอันนี้ก็ เป็นสินค้างาน Top Mirror นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วก็ เข้าใจว่าเป็นของแท้นะครับ ผมเองก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ ดูไว้เป็นวิทยาทานก็ได้นะไม่ว่าไม่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ ขอบคุณก็แล้วกันที่เข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็รีวิวให้เห็นไปแล้วทั้ง EP ที่1ไม่ใช่สิทั้งตอนที่ 1 แล้วก็ตอนที่2นะครับ ทั้งตัวรีวิวตัว upper แล้วก็รีวิวสวมใส่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะดูรองเท้าคู่อื่นรีวิว คู่อื่นก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า มีรองเท้าอีกมากมายที่จะรอรีวิวจากนี้ต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ นี่ โคตรสวยแม่งเลย